วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูวิธีการคัดเกรดปลาหางนกยูงของผมนะครับ ส่วนตัวของผมแล้วอ่ะคือสมมติว่าคอกหนึ่งปลาของผมเนี่ยมีประมาณสัก สิบยี่สิบ ตัว ผมก็จะทั้งหมดในนั้นอ่ะมาคัดเกรดแยกประเภทกันครับว่าตัวไหนได้ไปต่อตัวไหนแบบเลี้ยงไว้เล่นๆ ก่อนอื่นเลยเทคนิคของผมเนี่ยผมก็จะจับน้องปลาทุกตัวเนี่ยที่เรามีครับในคอกเดียวกันเนี่ยเอามาอยู่ในตู้เดียวกันก่อนเพื่อที่จะเราได้สังเกตง่ายๆครับผมหางเขาเนี่ยโคตรใหญ่เลยครับใหญ่กว่าสองตัวแรกยังเห็นได้ชัดเลยคือหางเขาเนี่ยกางขึ้นกางลงได้องศาสวยงามมากๆทุกคนดูดิกางแผ่แบบสวยเลยเห็นชัดๆเลยแต่ว่า สวัสดีครับผมทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูวิธีการคัดเกรดปลาหางนกยูงของผมนะครับพอดีว่ามีน้องๆเนี่ยคอมเมนต์มาเยอะมากเลยครับในแต่ละคลิปเนี่ยคือทุกคลิปอาจจะต้องมีแบบว่าพี่ครับช่วยสอนคัดเกรดหน่อย เอ บี ซี คัดยังไงพี่คัดตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูกันเลยครับแต่ผมต้องบอกกันเลยว่าวิธีการคัดเกรดของแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับส่วนตัวของผมแล้วอ่ะคือสมมติว่าคอกหนึ่งปลาของผมเนี่ยมีประมาณสัก สิบยี่สิบ ตัว ผมก็จะทั้งหมดในนั้นอ่ะมาคัดเกรดแยกประเภทกันครับว่าตัวไหนได้ไปต่อตัวไหนแบบเลี้ยงไว้เล่นๆตัวไหนราคาสูงหน่อยตัวไหนเหมาะจะเอามาทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อะไรประมาณนั้นนะผมซึ่งผมจะไม่ได้แบบว่า มีเกณฑ์อะไรที่ตายตัวคือผมจะวัดจากคอกนั้นทั้งคอกว่าตัวไหนมันสวยมากสวยน้อยอะไรประมาณนั้นครับผมก็ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวเราออกไปตักปลากันเลยดีกว่าปะเพราะว่าผมยังไม่ได้ตักปลาอะไรเลยผมเห็นคอมเมนต์ผมก็มาจัดให้เลยแล้วกัน ก็สายพันธุ์วันนี้ที่ผมจะเอามาคัดเกรดให้ทุกคนดูจะเป็นสายพันธุ์ albino full red แล้วกันครับผมเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่าน้องเขาเพิ่งอายุประมาณสักสองเดือนครึ่งได้แต่ว่าสายพันธุ์อื่นของผมเนี่ยคือตอนนี้มันยังไม่ค่อยมีอะไรโตเลยมีแค่ albino full red อย่างเดียวก็เดี๋ยวเอา albino full red มาคัดเกรดให้ทุกคนดูแล้วกันครับเดี๋ยวขอตัวตักน้องก่อนอะโอเคครับผมทุกคนก่อนอื่นเราก็ต้องมีอุปกรณ์ของเราก่อนก็จะเป็นโหลไว้สำหรับโชว์ปลาหรือไว้สำหรับดูปลาครับผมแล้วก็ต้องเอาน้ำจากที่เขาอยู่เนี่ยมาก่อนครับอ่าเพื่อป้องกันไม่ให้เขาช็อกแล้วก็ป้องกันไม่ให้เขาแบบนอนนิ่งๆครับผมเขาจะได้คึกคืนตลอดเวลา ปึ๊บตักน้องปลาเลยครับ จะมีทั้งหมดประมาณสี่ตัวครับผมในนี้ น่าจะใช่นะน่าจะมีประมาณสี่ตัวครับ เพราะว่าตัวที่เหลือเนี่ยผมให้เขาไล่ตัวเมียอยู่ข้างบนตรงนี้ครับ ซึ่งผมไม่อยากไปกวนเขาเท่าไหร่ จะเอาแต่ตัวที่แบบว่า ไม่ได้ไล่ตัวเมียอยู่ ได้มาแล้วทั้งหมดสามตัวครับเออมันมีแค่สามตัวว่ะข้างล่าง ส่วน ไอ้สี่ตัวข้างบนที่เหลือมันอยู่ตรงนี้ครับผมซึ่งผมไม่อยากไปยุ่งกับมันเลย เออเดี๋ยวผมลองหาตัวอื่นเพิ่มก่อนมันไม่มีแล้วครับมันมีแค่นี้เดี๋ยวผมเอาตัวนี้มาแล้วกัน ทั้งหมดเอาประมาณห้าตัวแล้วนะครับผมทุกคนจะได้แบบว่าไม่ใช้เวลานานจนเกินไปครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันในห้องเลยครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาคัดเกรดน้องปลากันเลยนะครับก่อนอื่นเลยเทคนิคของผมเนี่ยผมก็จะจับน้องปลาทุกตัวเนี่ยที่เรามีครับในคอกเดียวกันเนี่ยเอามาอยู่ในตู้เดียวกันก่อนเพื่อที่จะเราได้สังเกตง่ายๆครับผมว่าตัวไหนเนี่ยมัน body ใหญ่กว่าเพื่อนกระโดงมันใหญ่กว่าเพื่อนหางมันใหญ่กว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราจะได้มองออกง่ายๆเลยสำหรับคนที่ยังไม่เซียนครับอย่างเช่นผมอย่างเงี้ยคือผมก็จะจับมารวมกันก่อนเห็นไหมครับจับมารวมกันคราวนี้ผมก็จะมองดูว่าเฮ้ยตัวไหนมันก็แบบ body ใหญ่เพราะว่าส่วนตัวผมอ่ะผมจะเน้นเอา body ใหญ่ก่อนครับเพราะว่าผมอยากจะส่งประกวดจะเอาไว้ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใช่ไหมผมก็ดูก่อน อย่างคอกเนี้ยจริงๆแล้วมันมีแปดตัวครับตัวผู้แต่ว่าอีกสามตัวผมปล่อยให้เขาไล่ตัวเมียก่อนคือเราจะได้ไม่ต้องเอามาเยอะเดี๋ยวจะเสียเวลาในการดูคลิปเอาแบบดูกระชับกระชับง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่ผมมองนะตัวนี้ใหญ่สุดครับ นี่ตัวนี้ เห็นไหมครับ body ใหญ่สุดลองสังเกตดูครับเห็นไหม เจ้าตัวนี้นะอ่ะทุกคนลองดูเห็นไหมครับเทียบกับตัวอื่นเลยตอนนี้เห็นปะ body ใหญ่สุดๆอ่าคือหนึ่งคือเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยตัวนี้มันมีภาษีดีใหญ่กว่าเพื่อนสุดเลยต่อมาเรามาดูที่กระโดงของน้องเขาบ้างอ่ะเจ้าตัวใหญ่ทุกคนคงจำได้ตัวนี้นะครับนี่ ลองดูกระโดงเขา เห็นไหมครับว่ากระโดงเขาเนี่ยใหญ่แบบว่าสมส่วนกับลำตัวคือกระโดงยาวลงมาเลยครับ big dorsal เห็นปะเห็นปะกระโดงมันห้อยลงมาเลยครับชี้ขึ้นชี้ลงได้องศากระโดงไม่บางครับตัวนี้ถือว่าผ่านเลยต่อมาเราดูที่สีของน้องเขาบ้างเพราะสีสังเกตง่ายเลยทุกคนคงจะเห็นในกล้องอยู่ว่าสีมันแดงสดเลยครับแต่ว่าท้องของน้องเขาเนี่ยจะมีสีขาวปนคือปลาของผมเนี่ยจะไม่มีตัวไหนที่แบบแดงทั้งตัวครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมยังหาไม่ได้คือเท่าที่ผมหาได้เนี่ยคือท้องจะขาวอาจจะโดนตัดคะแนนตรงนี้ไปสักหนึ่งคะแนนอะไรประมาณนี้ครับผมแต่ผมก็คิดว่าโอเคครับผมอันนี้แจ่มเลยตัวตัวใหญ่ตัวนี้นะอ่าอ่าจำไว้ครับตัวนี้อ่าต่อไปเรามาดูที่หางของน้องเขาบ้างถามว่าหางของน้องตัวนี้ใหญ่หรือยังสำหรับผมตอนนี้ถือว่ายังไม่ค่อยใหญ่มากครับเพราะว่าอายุของน้องเขาเนี่ยแค่สองเดือนกับอีกนิดๆเองครับถ้าเกิดลองเปรียบเทียบกับตัวอื่นทุกคนลองดูเจ้าตัวนี้อ่ะ ตัวนี้ครับตัวด้านหลังนั่นนะ นี่ตัวนี้ตัวด้านหลังสุดเลยเห็นไหม body เขาจะเล็กกว่าเจ้าตัวใหญ่ของผมแต่ว่าหางเขาเนี่ยปะจะกางขึ้นลงดีกว่าทุกคนเห็นไหมอ่าหางจะกางจะบานกว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนชอบครับผมอย่างผมอ่ะส่วนตัวผมเน้น body มาก่อนคือถ้าเกิดตัวไหน body ใหญ่เนี่ยผมจะคัดไปเลยครับเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็นเกรดแบบดีๆมากเลยอะไรอย่างนั้นส่วนบางคนถ้าเกิดชอบแบบว่าเฮ้ยผมชอบแบบหางใหญ่จัดๆเลยอย่างเงี้ยผมชอบกระโดงแบบหนาใหญ่จัด big dorsal อย่างเงี้ยคุณก็แยกประเภทไปแล้วแต่คนชอบส่วนสำหรับผมผมแยกจาก body ครับผมคือตัวนี้ใหญ่สุดอ่ะผมเอาตัวนี้เป็นเกรด A หางเนี่ยมันสามารถพัฒนาได้อีกเมื่ออายุเขาโตขึ้นแต่ว่าในการประกวดแล้วเนี่ยทุกคนคือเขาจะดูแบบ body ใหญ่เนี่ยคะแนนเยอะใช่ไหมแล้วเขาจะดูความสมส่วนถ้าเกิด body ใหญ่กระโดงใหญ่หางใหญ่ตามมาเนี่ยคือมันได้คะแนนเยอะมากกว่าตัวที่แบบ body เล็กแต่หางใหญ่ครับผมผมเลยเน้นเอาตัว body ใหญ่มาก่อนเท่านั้นเองอ่ะประมาณนั้นต่อมาเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูทีละตัวเลยทุกคนแล้วจะมาคัดกันว่าตัวไหนเนี่ยเป็นเกรดอะไรบ้างมาครับผมก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่ผมชอบสุดๆครับผมจะเป็นตัวที่ body ใหญ่ที่สุดกว่าเพื่อนเลยคือถามว่าใหญ่ขนาดไหนคือ body ตัวเนี้ยมันใหญ่เท่ากับตัวที่ผมซื้อมาพันสองอะทุกคนใหญ่เท่าแบบปลาสี่ห้าเดือนแล้วอะเออตัวนี้มันใหญ่จัดเลยเว้ยใหญ่มากๆแล้วผมก็ลองส่งไปให้พี่ก้องเขาดูแลพี่ก้องที่ผมซื้อ albino full red มาจากเขาอะที่เขาแบบว่ามือหนึ่ง albino full red ในไทยที่เขาได้แชมป์กระจายเนี่ยพี่ก้องเขาบอกว่าตัวเนี้ยแจ่มเลยดีเลยอ้วนจัดเออผมส่งไปให้เขาดูมาแล้วเขาบอกว่าดีมากตัวนี้ผมก็เลยอุ้ยดีใจว่ะเราอุตส่าห์ทำได้มาตัวนี้หลุดมาแค่ตัวเดียวด้วยครับอ่ะทุกคนลองดูครับ ใหญ่ขนาดไหน body คือมองในกล้องเนี่ยอาจจะมองไม่ออกว่าเฮ้ยจริงๆแม่งโคตรใหญ่เลยแต่จริงๆแล้วมันใหญ่มากทุกคน คือมันแบบผมไม่ได้ซูมนะเนี่ยอันนี้คือเห็นนะเพราะเราเห็นเห็นขอบเห็นขอบของตู้อยู่คือผมไม่ได้ซูมเข้าไปใกล้เห็นปะแต่ตัวมันใหญ่จริงๆ เห็นปะต่อมาเราดูที่สีของน้องเขาบ้างเห็นไหมครับสีทั้งตัวเนี่ยทุกคนเห็นในกล้องอยู่แล้วว่าสีมันแดงสม่ำเสมอ แต่ว่าช่วงท้องของเขาเนี่ยจะมีสีขาวปนมานิดหน่อยครับผมเพราะว่าสายเลือดที่ผมเอามาเนี่ยคือท้องเขาเป็นสีขาวอยู่แล้ว คือผมยังหาตัวที่แบบแดงทั้งตัวไม่ได้ครับผมตอนนี้ก็เลยสายพันธุ์เนี้ยผมคิดว่าโอเคและท้องขาวนิดหน่อย ในการประกวดเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าท้องขาวเนี่ยจะโดนตัดคะแนนหรือเปล่านะครับแต่สีเนี่ยสม่ำเสมอทั่วทั้งตัวถือว่าแจ่มมากครับผม ต่อมาดูที่กระโดงของน้องเขาบ้างตัวนี้ที่เด็ดเลย เห็นไหมครับว่ากระโดงของน้องเขาเนี่ยใหญ่สมส่วนกับตัว กระโดงเนี่ยครับตั้งแต่บนลงล่างเนี่ยยาวลงมาเห็นปะห้อยลงมาถึงตรงกลางลำตัวเลยเห็นปะเออกระโดงใหญ่มากนะครับถึงจะไม่ใช่แบบปลาประกวดแบบ Big Dorsia แบบเน้นๆนะทุกคนคือปลาประกวด Big Dorsia คืออะไรคือปลาประกวด Big Dorsia เนี่ยคือเขาจะประกวดแค่กระโดงใหญ่อย่างเดียวเลยทุกคนแต่ว่าตัวนี้กระโดงก็โคตรใหญ่เหมือนกันเห็นไหมครับแล้วกระโดงเนี่ยสีสม่ำเสมอมากสวยมากตัวนี้คือ body สีกระโดงเนี่ยผ่านแล้วครับต่อมามาดูที่หางของน้องเขาบ้างอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกคือหางตัวนี้ยังไม่ค่อยใหญ่มากถ้าเกิดเทียบกับตัวอื่นของผมนะถ้าเกิดเทียบกับเจ้าสี่ตัวนั้นคือในสี่ตัวนั้นนะมีตัวที่หางใหญ่หางกลางมากกว่าตัวนี้แต่ตัวนี้คือผมชอบเออคือหางถึงแม้จะไม่ใหญ่มากก็จริงทุกคนแต่หางสวยปะคือหางสีสม่ำเสมอแล้วก็หางเนี่ยไม่มีแหว่งเลยเห็นไหมครับ เห็นปะหางเป็นแบบเชื่อมต่อกันหมดหางหนาด้วยหางไม่ได้บางไม่มีแบบแบ่งแหว่งแบ่งแหว่งเลยถือว่าโอ้โหคุณภาพดีมากตัวนี้ก็คือผมจะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคตอย่างแน่นอนแล้วอนาคตถ้าเกิดน้องเขาเนี่ยอายุ สี่ห้า เดือนแล้วไม่มีงานประกวดเดี๋ยวผมจะส่งตัวนี้ไปลองสนามแน่นอนครับทุกคนไม่ต้องห่วงเออหรือถ้าเกิดแบบภายในระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนเนี้ยมีงานประกวดผมจะส่งตัวนี้ไปลงในรุ่น Juvenile Solid ไปลองดูว่าจะติดรางวัลเนี่ยเขาไหมเพราะว่าตัวนี้มันใหญ่จริงๆครับคือตอนแรกอะผมก็ไม่รู้เว้ยว่ามันใหญ่ตัวเนี้ยคือผมอะก็ให้อาหารปกติแล้วผมลองสังเกตด้าน top view ดูเฮ้ยทำไมตัวนี้ body มันใหญ่จังวะมอง top view ผมก็เลยตักมาเทียบตัวอื่นโอ้โหคือแม่งใหญ่จัดคือมอง top view ก็เห็นเลยครับว่ามันตัวใหญ่มากถ้าเกิดใครอยากเห็นทางด้าน top view เนี่ยเดี๋ยวไปดูในคลิป short ของผมได้เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ดูนะว่า top view มันใหญ่กว่าตัวอื่นจริงๆอ่ะสำหรับผมก็คัดง่ายๆเลยผมเน้น body ตัวนี้ก็คือเป็นเกรดแบบโคตรดีของผมเลยครับต่อมาเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยครับโอเคครับผมต่อมาครับตัวนี้ผมก็สังเกตง่ายๆเลยเอาจาก body ก่อนครับคือ body เนี่ยจะเล็กกว่าตัวที่แล้วเป็นอย่างมากแล้วก็มาดูกันที่สีของลำตัวบ้างสีตัวนี้ก็ดีอยู่ครับคือสีแดงทั่วสม่ำเสมอทั้งตัวต่อมามาดูที่กระโดงของน้องบ้างกระโดงของตัวนี้ก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่มากครับทุกคนก็สม่ำเสมอกับตัวเห็นไหมกระโดงเขาอาจจะลงมาแถวตัวอยู่ครับจะเป็น Big Dorsia อยู่แต่จะไม่ใหญ่เท่าตัวที่แล้วแล้วก็มาดูที่หางของน้องบ้างหางของตัวนี้ก็ถือว่าโอเคทุกคนหางเนี่ยค่อนข้างกลางมากกว่าตัวที่แล้วครับผมหางจะชี้บนชี้ล่างเป็นแบบทรงสามเหลี่ยมมากกว่าตัวที่แล้วครับสำหรับตัวนี้ผมก็จะตีว่าน้องเขาอยู่ในเกรดกลางๆครับผมคือถามว่าเอาไปทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ไหมก็ทำได้ถ้าเกิดเราแบบไม่มีตัวที่ดีกว่านี้ครับแต่ถ้าเกิดตอนนี้คือผมมีตัวที่ดีกว่านี้ผมก็เลยจะไม่เอาเขาไปทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เท่านั้นเองแต่สำหรับคนอื่นๆถ้าเกิดชอบแบบว่าปลาหางใหญ่ๆหางเป็นทรงสามเหลี่ยมที่เขาเน้นประกวดกันอะไรอย่างนั้นอ่ะตัวนี้ก็เหมาะมากครับผมแต่ว่าเราต้องไปขุดให้ body เขาใหญ่มากกว่านี้อีกแต่ผมว่ามันอาจจะขุดไม่ขึ้นเพราะว่า อ่าตัวนี้มันอาจจะเป็นหางปลาแต่ตัวที่แล้วอาจจะเป็นหัวปลา body มันเลยใหญ่กว่าเพื่อนคือไอตัว body ใหญ่เนี่ยมันไม่ได้หลุดมาเยอะทุกคนเออแต่คือ body ปกติเนี่ยมันมีเยอะมากครับผมสำหรับผมตัวนี้ผมจะให้ไปอยู่เกรดกลางๆสมมุติถ้าเกิดตีราคาในการขายนะตัวที่แล้วเมื่อกี้ผมน่าจะขายตัวละพันบาทเออ body มันโคตรใหญ่เลยหรืออาจจะแพงกว่านั้นก็ได้แต่ตัวนี้ผมอาจจะขายประมาณสักสี่ถึงห้าร้อยบาทครับผมเพราะว่า body เขาเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากแต่หางกับกระโดงเนี่ยถือว่าโอเคครับผมหางก็ไม่มีแหว่งครับเห็นไหม หางหนาด้วยไม่มีแหว่งเออสีก็สวยสม่ำเสมอทั้งตัวตรงท้องเนี่ยมีขาวนิดหน่อยครับผมก็เหมือนตัวที่แล้วเลยเพราะว่ามันเป็นข้อเดียวกันกระโดงก็โอเคไม่มีแตกครับผมถือว่าแจ่มตัวนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยครับต่อมาตัวที่สามครับผมตัวนี้คือสังเกตได้ง่ายๆเลยคือหางเขาเนี่ยโคตรใหญ่เลยครับใหญ่กว่าสองตัวแรกยังเห็นได้ชัดเลยคือหางเขาเนี่ยกางขึ้นกางลงได้องศาสวยงามมากๆทุกคนดูดิกางแผ่แบบสวยเลยเห็นชัดๆเลยแต่ว่า body ของเขาเนี่ยจะไม่ใหญ่เท่าตัวที่หนึ่งครับผมคือ body อ่ะจะเท่ากับตัวที่สองเห็นไหมครับแล้วก็สีของน้องเขาเนี่ยสม่ำเสมอทั่วทั้งตัวสีแดงดีครับผมช่วงท้องเนี่ยมีสีขาวนิดหน่อยครับผมก็เหมือนกับสองตัวที่แล้วเลยครับส่วนกระโดงของน้องเขาเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างใหญ่มากครับผมเห็นไหมครับว่าตัวของน้องเขาเล็กแต่กระโดงเนี่ยทุกคนกางขึ้นแล้วก็ยาวลงมาถึงแบบถึงแบบตรงท้องเลยทุกคนเห็นป่ะถึงข้างล่างตัวเลยกระโดงของเขาเนี่ยคือยาวมากตัวนี้ถือว่าแจ่มเลยครับผมหางก็ใหญ่กางขึ้นลงได้องศาสมมุติถ้าเกิดเราตีตัวเนี้ยอาจจะเกรดดีกว่าตัวที่สองขึ้นมาทุกคนอาจถ้าเกิดตีราคาอาจจะสัก อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบบาทแปดร้อยบาทอะไรประมาณนั้นเพราะว่าจุดเสียเขามีแค่ตรงเดียวคือ body เขาอะค่อนข้างเล็กแต่ว่าหางใหญ่กางได้องศากระโดงใหญ่กระโดงตั้งกระโดงหนาสีสมบูรณ์หมดแล้วครับผมขาดอย่างเดียวคือ body อย่างเงี้ยนะเราก็ตีง่ายๆเลยแล้วแต่คนชอบแต่สำหรับคนที่แบบชอบหางโคตรใหญ่กระโดงใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็ตัวนี้อาจจะเป็นเกรดที่ดีที่สุดของเขาก็ได้อะไรอย่างนั้นครับผมหรือว่าบางทีเนี่ยเรามีสายพันธุ์ของเราอยู่แล้วอันเก่าใช่ไหมครับแล้วแบบว่า body มันใหญ่อยู่แล้วแต่หางไม่ใหญ่เราก็สามารถเอาพ่อพันธุ์ตัวนี้ไปผสมข้ามกับแม่ได้ทุกคนเพื่อให้หางของเขาเนี่ยกระโดงของเขาเนี่ยมีความใหญ่ขึ้นไปอีกเพราะว่า body เราใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมอะไรแบบนั้นครับผมเลือกตามความชอบของเราเอาแล้วกันครับผมต่อไปเดี๋ยวไปดูตัวที่สี่กันเลยดีกว่าปะต่อมาตัวที่สี่ครับผมตัวนี้ก็ลำตัวเนี่ยครับผมไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่จะเท่ากับตัวที่สองตัวที่สามครับผมแล้วก็จะมีสีขาวช่วงท้องเหมือนเดิมครับผมถามว่ากระโดงตัวนี้ใหญ่ไหมก็ลองสังเกตดูครับเหมือนว่าจะไม่ใหญ่ครับผมตัวนี้กระโดงจะเล็กที่สุดเลยจากทั้งหมดสี่ตัวนี้ครับผมแล้วต่อมามาดูที่หางของน้องเขาบ้างครับคือหางของน้องเขาเนี่ยก็ค่อนข้างกางดีอยู่ครับผมแต่ก็ไม่ได้กางใหญ่เท่าตัวที่สองและตัวที่สามแต่ว่าจะใหญ่กว่าตัวที่หนึ่งอยู่ครับผมก็ถือว่าโอเคนะตัวนี้ทุกคนเพราะว่าหางเขาอ่ะจะเป็นจุดเด่นสุดสำหรับตัวนี้คือหางก็ค่อนข้างกางแบบคล้ายๆแบบ อ่าตัวนี้คือหางมันจะคล้ายๆแบบอะไรนะใบพัดทุกคนหางจะคล้ายกับพัดหางจะไม่เป็นทรงสามเหลี่ยมมากครับผมเห็นไหมเวลากางก็โอเคอยู่นะสำหรับคนที่ชอบหางใหญ่ๆตัวนี้คือเหมาะสมเลยที่เราเห็นในกล้องเนี่ยว่าหางมันใหญ่มากเนี่ยทุกคนเพราะว่า body มันเล็กมากครับเห็นปะเนี่ยทุกคนอาจจะมองเห็นว่าโอ้โหตัวนี้โคตรสวยเลยครับพี่ไก่เพราะว่าหางมันใหญ่จัดเลยว่ะจริงๆแล้ว body มันเล็กทุกคนเลยเห็นว่าหางมันใหญ่มากแต่ถ้าเกิดตัวแรกทุกคนลองเปรียบเทียบภาพดูลองย้อนกลับไปดูภาพเก่า จะเห็นว่าเจ้าตัวแรกเนี่ยหางมันเหมือนเล็กเลยเพราะว่า body แม่งโคตรใหญ่แต่จริงๆแล้วหางมันก็ใกล้ๆเคียงกันครับผมแต่หางมันยังแบบว่าไม่เป็นทรงที่แบบกลางแบบนี้ครับคือมันก็ปกติอยู่แล้วทุกคนสมมติว่าปลามันตัวเล็กหางมันใหญ่อะคือเราก็จะคิดว่าหางมันโคตรใหญ่เลยแต่จริงๆแล้วตัวมันเล็กแต่ถ้าเกิดปลาตัวไหนอ่ะมันแบบตัวใหญ่มากแล้วหางสมมติหางมันเท่ากับตัวเนี้ยเราก็จะมองดูเหมือนกับหางมันเล็กถูกป่ะเพราะว่าตัวมันใหญ่ก็นั่นแหละครับผมดูง่ายๆเลยสำหรับใครที่แบบชอบสายหางใหญ่ก็ต้องตัวนี้เลยครับสมมุติถ้าเกิดตีราคาผมว่าตัวนี้ก็จะมีสัก ห้าร้อยห้าสิบบาทหกร้อยอะไรประมาณนี้เพราะว่าหางเขาค่อนข้างสวยกระโดงไม่ได้ใหญ่เวอร์มาก body ไม่ได้ใหญ่มากแต่ถือว่าโอเคครับผมเอาไปทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้แล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆได้ครับผมสำหรับตัวนี้ต่อมาตัวที่ห้าตัวสุดท้ายครับผมตัวนี้คือทุกคนคงจะมองเห็นนะว่าจุดเด่นของเขาคืออะไรอ่ะผมให้เวลาห้าวินาทีลองตอบครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะคืออะไรครับรู้เปล่าตอบถูกไหมอ่ะผมเฉลยเลยคือลำตัวของน้องเขาครับคือลำตัวตัวนี้จะค่อนข้างใหญ่กว่าสามตัวที่แล้วมากครับผมแต่จะไม่ใหญ่เหมือนกับตัวแรกนะครับแต่ก็ใหญ่รองลงมานิดเดียวครับผมตัวนี้คือ body ดีมากเออแจ่มเลยครับตัวนี้สีของลำตัวสีแดงสม่ำเสมอทั่วทั้งลำตัวเห็นไหมครับมีช่วงขาตรงท้องเหมือนเดิมครับผมแล้วก็มาดูกันที่กระโดงของน้องเขาบ้างเห็นไหมครับว่ากระโดงเนี่ยค่อนข้างใหญ่และหนามากเห็นไหมครับเวลายืนน้ำเนี่ยกระโดงแบบยาวตั้งขึ้นไปใช่ไหมแล้วก็ห้อยลงมาตรงลำตัวเลยเห็นปะเออกระโดงใหญ่กระโดงยาวจริงๆครับผมตัวนี้ต่อมามาดูที่หางของน้องเขาบ้างหางตัวนี้ก็ค่อนข้างสวยครับผมจะสวยกว่าเจ้าตัวแรกอยู่นิดหน่อยเพราะว่าตัวเนี้ยคือหางจะเริ่มค่อนข้างชี้ขึ้นและเออหางจะเริ่มแบบได้องศาค่อนข้างจะเริ่มจะออกไปทางกลางๆแล้วครับผมเออถ้าเกิดเราพัฒนาไปอีกสักนิดหน่อยเลี้ยงไปอีกสักครึ่งเดือนเดือนนึงอย่างเงี้ยผมว่าหางน่าจะแบบออกมาทรงสวยอ่ะเออตัวเนี้ยผมคิดว่านะเพราะหางเขาเริ่มมาด้านบนแล้วตัวเนี้ยแจ่มมากครับสำหรับตัวนี้ถ้าเกิดผมให้ราคาผมตีราคานะก็อาจจะสักประมาณ แปดร้อย เก้าร้อย ประมาณนั้นผมอาจจะแบบราคาถูกกว่าตัวแรกนิดหน่อยเพราะว่า body เขาเนี่ยต่างกันนิดนึงสำหรับตัวนี้นะผมก็จะไปทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เหมือนกันเหมือนกับเจ้าตัวแรกเลยคือตอนเนี้ยห้าตัวเนี้ยผมจะเอาสองตัวนี้ไปทำเป็นพ่อพันธุ์ต่อในอนาคตแต่เราก็ต้องมาลุ้นอีกทีว่าเจ้าสองตัวนี้จะไล่ตัวเมียเก่งหรือเปล่าทุกคนเออเพราะว่าไม่ใช่แบบเราได้ปลามาสวยจริงเว้ยสมมติเราได้มาตัวเดียวอยากให้ตัวนี้ทำพันธุ์มากแต่มันเกิดไม่ไล่ตัวเมียขึ้นมาก็สวยนะเออคือมันแบบมีความเสี่ยงอีกนะครับผมไม่ใช่แบบว่าได้ปลามาดีแล้วเราจะผสมพันธุ์ได้เลยอะไรอย่างนั้นเออมันก็มีเทคนิคมันก็มีขั้นตอนอะไรของมันอยู่ครับตัวนี้ก็ถือว่าแจ่มเลยนะผมว่าสวยเลยครับผมอ่ะโอเคครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะเอาเจ้าตัวแรกเนี่ยตัวที่แบบสวยสุดของผมเนี่ยมาลองเปรียบเทียบกับเจ้าตัวนี้ให้ทุกคนดูว่าเอ้ยมันแตกต่างกันขนาดไหนครับผมมาอ่ะทุกคนลองสังเกตดูครับเห็นไหมครับว่า body เนี่ยไอ้เจ้าตัวหนึ่งเนี่ยมันแบบใหญ่กว่าเห็นได้ชัดเลยเห็นปะเนี่ยมันยืนเทียบข้างกันเลยเห็นไหมครับตัวบนเนี่ยอันนี้คือตัวแรกนะอันนี้คือตัวที่ห้าเห็นไหมครับ body มันต่างกันเยอะเห็นป่ะทุกคนเออคือมันเห็นชัดๆเลยเว้ยว่า body มันใหญ่กว่าจริงๆเห็นป่ะแล้วดูหางของน้องเขาคือไอ้ตัวหนึ่งเนี่ยมันเหมือนหางจะเล็กเว้ยแต่จริงๆแล้วเพราะตัวมันใหญ่หางมันเลยเหมือนเล็กอ่ะทุกคนลองเทียบดูนะเห็นป่ะเห็นเห็นช่วงหางของเขานะแล้วเราลองตัวอีกตัวหนึ่งเห็นป่ะ แต่แค่ทรงเนี่ยมันยังแบบว่าไม่กลางมากเท่านั้นเองครับผมแต่ผมว่ามันแบบโคตรดีอะตัวเนี้ยเนี่ยโคตรดีอะ เออผมว่าถ้าเกิดขายต้องมีเป็นพันเป็นพันแน่นอนแต่ผมเก็บไว้ทำพันต่อแจ่มมากตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปคือผมถามพี่ก้องมาแล้วพี่ก้องบอกว่าตัวเนี้ยโคตรดีเลยดีมากทุกคนดูกระโดงเดี๋ยวดูนะ เห็นกระโดงปะกระโดงมันแบบโอ้โหโคตรใหญ่ขนาดแบบไม่ใช่สายแบบประกวดกระโดงอย่างเดียวนะครับใหญ่จริง แต่ตัวที่ห้าเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าแย่นะอย่างที่ผมบอกไปแปดเก้าร้อยเนี่ยตัวเนี้ยเห็นนะเพราะแบบว่า body เขาก็ใหญ่เหมือนกันแต่อาจจะใหญ่ไม่เท่าตัวแรกเออแต่ไม่ใช่แบบว่าเป็นเกรดไม่ดีนะครับผมส่วนคลิปเนี้ยผมไม่มีแบบเกรดที่แบบไม่ดีเลยให้ทุกคนดูนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปคือปลาคอกเนี้ยของผมมันออกมาแค่แปดตัวเว้ยแล้วทุกตัวมันดีหมดเลยมันไม่มีปลาตัวไหนเลยที่แบบว่ากระโดงขาดหรือว่าแบบหางแหว่งอย่างเงี้ยไม่มีสักตัวเลยครับผมก็เลยไม่มีให้ทุกคนดูแต่ถ้าเกิดเอาง่ายๆนะสมมติถ้าเกิดเราได้ปลามาคอกนึงสมมติตัวผู้ของคุณเยอะมากยี่สิบตัวคุณคัดและสมมติตัวไหนกระโดงขาดกระโดงแหว่งหางขาดหางแหว่งอะไรอย่างเงี้ยคุณก็แยกทิ้งไปเลยครับผมอันนั้นคือเกรดแบบว่าเลี้ยงเก็บไว้เลี้ยงไม่ได้ขายคือเลี้ยงเอาไว้เฉยๆอ่ะเลี้ยงจนกว่าเขาจะตายไปคือทำอะไรไม่ได้สำหรับพวกนั้นคือเอาง่ายๆคุณก็ตีจากคอกนั้นนะว่าตัวไหนมันสวยสุดคุณก็ตีไปดีสุดตัวไหนมันสวยลงมาหน่อยคุณก็ตีระดับไล่ลงมาเรื่อยๆไล่ลงมาเรื่อยๆไม่มีอะไรยากเลยครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนคงจะได้ความรู้กันไปไม่มากก็น้อยนะครับในการคัดแยกเกรดปลาหางนกยูงของเราอย่างที่ผมบอกไปคือง่ายๆก็คือเราเอาตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ยทั้งคอกเลยครับเอามาคัดรวมกันทีเดียวเลยสมมติว่าคุณมีตู้เท่าผมประมาณเนี้ยคุณก็อาจจะใส่ไปห้าตัวใช่ไหมแล้วคุณก็คัดดูว่าเฮ้ยตัวนี้แม่ง body ใหญ่สุดหางใหญ่สุดแล้วก็คัดแยกออกมาก่อนตัวนึงเสร็จปุ๊บคุณก็เอาตัวใหม่เนี่ยใส่ลงไปแล้วคุณก็เทียบกันอีกห้าตัวนี้ว่าตัวไหนดีสุดคุณก็คัดแยกออกมาแบบนี้ครับง่ายๆคือเราไม่ต้องแบบว่าเอาไปแบบเทียบเทียบทีละตัวนะถ้าเกิดเราเทียบทีละตัวเนี่ยมันค่อนข้างยากถ้าเกิดคุณไม่ใช่มือเซียนจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดเราเอามาทีละตัวเนี่ยมันจะแบบไม่มีตัวให้เปรียบเทียบคุณเข้าใจปะเออแต่ถ้าเกิดเราแบบใส่ไปหลายๆตัวมีตัวให้เปรียบเทียบเนี่ยมันจะทำค่อนข้างง่ายมากเลยครับผมคือเราแบบไม่ต้องมีความรู้แล้วก็สามารถคัดแยกได้ง่ายๆเลยคือคุณมองก็ออกแล้วว่าตัวนี้ body ใหญ่เฮ้ยตัวนี้สีสวยตัวนี้หางใหญ่ตัวนี้กระโดงใหญ่ถูกไหมมันง่ายมากเลยครับผมในการสังเกตถ้าเกิดเราเอามารวมกันหลายๆตัวก็ประมาณนั้นครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้เห็นว่ามีประโยชน์มีความรู้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ